ยิงมาเลยยิงมาได้ไรเอฟนี่เคจำไปสิเคจำเคจำไปเคจำไม่พันเพื่อยิงเยอูซี่อูซี่อูซี่ยิงพันเพื่อเจพันเพื่อไป <coughs> ว้าคนตายเจ็บคอนี่โอ้ยเล่นเกมกาแฟนี่จะทำอย่างไรดี นี่เป็นคนใต้นี่มันโอ้โหไว้สุดจุดยอดเลยนี่ต้องทำอย่างไรทำอย่างง่ายนี่
น้องเบ้า ไปเคี้ยวทอม
เกี่ยวทอมได้ไงพี่บ้ามันผิดกฎหมายนี่
มันผิดกฎหมายเพื่อตอนนี้กระท่อมมันเสรีแล้ว
เสรีน่าจะเสรีปีสุดท้ายไม่ใช่นี่
ไม่ใช่มันเสรีจริงๆตอนนี้มันถูกกฎหมายแล้วน้องไปแต่น้องไปกินกัน
เสรี กระท่อมนะ
เออ
ถูกกฎหมายนะ
ถูกกฎหมายแล้ว
เกี่ยวได้
เคี้ยวได้
ไปเลยดิ
ไป
เกี่ยวแล้วได้ไร
เคี้ยวเลยอย่าแม่บ่ายโว้
ไอ้ เดี๋ยวมันเปลือยนี่จำนี่พี่บ้าดิไอ้ว่าจะมาให้มันปันเปลือยไปไปไหนไปลาดนี่ไปไหนไปลาด
ร้อยเขาบอกร้อยร้อย ไปลาดก็ได้ว่าที่ไปไหนก็ได้แต่ต้องไปเคี้ยวทอม
เอาไปไหน ไปเกี่ยวทอมนี่ไปไหนไปก๊อกแล้วหัวหัวจนเลยรถไฟดังก๊อกนี่ไอ้พี่บ้า
ไปเกี่ยวทอมมาไป
สวัสดีครับผมขงจื๊อนะครับ
สวัสดีครับผม ครับผมบลูครับผม เอ โอเค
เอ
เจ
เอโอเคเจนี่ไปติดตามกันได้
อ่า
วันนี้มาทำบันรื้อผีเบ้า
วันนี้นะครับเราจะพาน้องเบ้านะมาลองกินกระท่อมครับผม
ในว่ามันถูกกฎหมายแล้วจริงเปล่า
อ่ามันถูกกฎหมายนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาที่ผ่านมา
ถูกจริงๆไหม
ถูกจริงๆแล้ว
ศึกษามาหรือยัง
ศึกษามาเรียบร้อยแล้วถูกแน่นอนถูกจับแน่นอน
เรียบร้อย ถูกยับไม่ใช
<laughs> ไม่ใช่
่ไม่ใช่
อ่า
เราจะมากินน้ำทอมดิ
เออไม่ใช่ไม่ใช่น้ำท่อม
เอาไม่ใช่น้ำทอมนะ
เราจะมากินใบสดๆครับมันคือสมุนไพร
อ้าว มาเกี่ยวทอม
เออมาเคี่ยวต้มถ้าเคี่ยวเป็นสมุนไพรแต่ถ้าเอาไปต้มปุ๊บตึงกับใส่อย่างอื่นมันเป็นสี่คูณร้อยนั่นไม่ดี
ไม่ดีไม่เอานี่ไม่ดี
เออ แต่ถ้าต้มถ้าต้มเฉยๆกินได้
นี่ ไม่ปลื้
ไม่ปรือเออ
มนี่ไม่ได้ นี่
เจ็บเจ็บคอแย่ ให้เลยเนี่ย
หันปลื้มนี่
มันช่วยเรื่องเจ็บคอกัน
พูดจริงเปล่า
จริง
เออพูดจริงเปล่าภาษาใต้วะ
ๆฮะจริงไหม
จริงไหม
เออจริงนี่จริงๆเลย
จริงไหม
เออรูดปุ๊บนี่กินร้อย
ร้อยเลยนี่
อ่าร้อย
ดีใจไหมดีใจไหมในที่สุด
ดีใจดีใจมากๆเลย
ในที่สุดนะพี่บ่าวนะ
ในที่สุดไม่เคยกินแต่ว่าเนี่ยที่มาลองกินนี่แหละว่าทุกคนไม่ปุ๊บเออน่าลอง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วดูจากหน้าตาดิเขาจากการคลิปที่แล้วนี่โอ้โหเขาบอกว่ารูดใบนี่เจ๋งเลยเจ๋งกาดสามารถเจ๋งกาดสามารถสามารถ
อ่า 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 เก่งกาจ โอ้
จะเกินคนใต้ไปแล้ว
เออ คนใต้เองจะไม่ขนาดเนี้ย
คนใต้เขาเดียงดังพูดเร็ว
อ่า เออเสียงดังไอ้เนี่ยเสียงดังแต่เนี่ยมึงมึงตีวากเร็ว
อ่า ที่ว่า
เออตีวากเลยตะโกนตะโกน
ตะโกนตะโกน
อ่ะ
ขอภาษากลางเถอะ
เออ อ่ะภาษากลางนะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวพี่เบ่าคือมันถูกกฎหมายจริงๆแล้วใช่ไหม
ครับ มันถูกกฎหมายแล้วตอนนี้คือถูกกฎหมายแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เคี้ยวได้
เคี้ยวได้
มาพี่บ่าววันนี้คือครั้งแรกของผมพี่บ่าวช่วยเปิดโลกให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ชิวๆเลย
มามัน
พี่ต้องบอกก่อนว่า
มันเป็นยังไง
คือกระท่อมเนี่ยเห็นไหมก้านเนี่ยไม่เหมือนกัน
อ่า
ก้านเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
สีเหรอ
อ่าสีไม่เหมือนกันนี่อันนี้คือกระท่อมปกตินะเป็นก้านขาวๆเนี่ยคือกระท่อมปกติใช่ปกตินี่ก้านแดงจะเพิ่มปริมาณความเมาขึ้นมาหน่อยถ้าเทียบไปนี่คือเบียร์นี่คือเหล้า
คือปกติ จริงเหรอ
เออแล้ว
ในต้นเดียวกันอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ในต้นเดียวกันมันจะมันเป็นเหมือนเป็นสายพันธุ์นะ
เอาเหรอ อ๋อแต่ละสายพันธุ์
อ่าใช่แต่ละสายพันธุ์แต่ว่าอย่างกระท่อมพวกเนี้ยเท่าที่พี่รู้มานะก็ไม่ไม่ยืนยันว่าจริงหรือเปล่าข้อมูลที่รู้มาคืออันเนี้ยอาจจะเป็นกระท่อมที่แบบมาเลเซียอะไรแบบเนี้ย
อ่า
แต่ถ้าไทยเนี่ยคืออย่างนี้
อ่าแสดงว่าไทยโหดกว่าดิ
ก้านแดง โหดกว่าแต่มันถ้าของภาคใต้นี่คือกระท่อมปีศาจ
ห้องปีศาจ
ใช่แม่งเมาชิบหายเลย
ชื่อก็น่ากลัวแล้ว
<laughs> คือถ้าเคี้ยวอ่ะปกติเนี่ยคนโบราณโบราณอย่างเช่นถ้าภาษาใต้คือพ่อเฒ่า
ขอเท้า
หรือว่าคุณตา
คุณตาครับผม
คุณตาพี่นะครับคือก็เขาเคี้ยวปกติเลย
เคี้ยวทำงาน
ใช่ใช่เคี้ยวทำงานก็คือเขาเคี้ยวก่อนออกไปทำงานหรือว่าเขาเอ่ออยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีน้ำชาแล้วเขาก็จะรูดก้านป๊าบเคี้ยวแล้วก็เขาเรียกว่าภาษาภาษาใต้คือหวนหวน
อ่า หวน
หวนน้ำชาเคี้ยวปุ๊บอ่าใช่เป็นอย่างนี้มันเป็นสมุนไพร
ดื่มชาไปก็เคี้ยวไป คือที่วัยรุ่นเอามาต้มแล้วก็ใส่ยาแก้ไอกันอะ
อ่าอันนี้พี่จะขอแก้ข่าวเลย
เออ
มันจะมีคือสี่คูณร้อย
เออ
กับน้ำกระท่อม
อ่า
น้ำกระท่อมปกติคือจะไม่ใส่อะไรเลยมันจะอ่า
ก็คือต้มกระท่อมก็กินเลย
อ่าต้มกระท่อมน้ำเนี่ยไอเนี้ยก็คือว่า
เป็นยา
มันมันเป็นยาแต่ว่าสี่คูณร้อยเนี่ยมันจะเป็นการเอาน้ำกระท่อมมา
ผสมยาแก้ไอ
ผสมยาแก้ไอผสมอ่าพวกอะไรนะผงในหลอดไฟอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ไอ้ที่มันระเบิดเหรอ
ไม่ที่ที่ว่าพอหลอดไฟมันแตกปุ๊บแล้วมันมีผงขาวๆอ่ะอ่าไอ้พวกนี้แม่งเอาไปใส่
อ่า อ๋อมันทำให้มันเมาไหมอะไรอย่างงี้ผิดไม่ดี
เออ อ่าใช่ ไอ้นี่หนึ่งคูณร้อยแล้ว
เฮ้ยหนึ่งคูณร้อย
อ่านี่หนึ่งคูณร้อยแล้ว
อะไรอีกทำไมไม่ได้สี่
สองคูณร้อยปุ๊บแม่งไอ้ ยากันยุงยากันยุงขดอ่ะ
เฮีย
เออมันแม่งมันเอาใส่ไปพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่ออะไร
ให้มัน
เป็นขดนะ
เออมันขดเลย
อาจจะแบบต้องให้มันเมามากขึ้นแล้วมั้ง
ให้มันเมาใช่คือเหมือนกับว่าพี่ก็คิดว่าคนเราพอเหมือนเสพยาไปถึงขั้นมันเมาใช่ไหม
อ๋อเอาเอาเพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีก
แม่งอยากจะเมาเข้าไปอีกอ่ะเอออะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบแม่งใส่ไม่ดีนะไม่ดีมันทำให้น้ำกระท่อมเนี่ยภาพพจน์เสียหมด
เพราะฉะนั้นก็ไม่ดี ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เออ
มันทำให้เหี้ยตำรวจเล็งกูตลอดเลยสัตว์
ทำไมวงการน้ำทอมเนี่ยมันไม่ดี
เออมันไม่ดี
วงการน้ำทอมจะเสียเพราะว่าพวกนี้แหละ
เออใช่
ไม่เอานะพวกมึงนะ
นี่ นี่สำหรับคนที่อยากเลิกเหล้าเลิกเบียร์เนี่ยต้มน้ำกระท่อมกินนะ
ใช่
เหมือนกันหาก็คือไปกินใช่เลิกได้เลิกได้
จริงเหรอเลิกได้เหรอ แสดงว่า
มันก็เหมือนคนดูดกัญชาอะไรเงี้ย
แสดงยังอะไรอ่ะไม่มีไม่ดูที่กันยาก็ไม่เอา
ให้จริงๆคือนี่คือสมุนไพร
เฮ้ยกินใบกระท่อม
และใบกระท่อมเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องแก้ไอเจ็บคอแบบนี้สิ่งสำคัญเลยคนที่เป็นเบาหวานความดันนะครับไปเป็นเนี่ยเอาเนี่ยไปต้มสุกปุ๊บความดันเบาหวานแม่งลดเลย
เจ็บคอ จริงปะเนี่ย
จริงนี่เรื่องจริง
มันจะควบคุมครอบคลุมโลกเกินไปแล้วนะ
เออ
มันคือยาที่ครอบคลุมโรคเลย
มันมันเมื่อกี้ผมศึกษามาแล้วไก่เจมมันเป็นยังไงวะเจมมันสรรพคุณมันแบบช่วยหลายๆอย่าง
อ่า อืม
ใช่
นะ
ช่วยหลายอย่าง
ลดน้ำตาลใน
ลดน้ำตาลในเลือด
อ่าใช่ใช่ใช่ความดัน
แก้ ปวดหัว
อืมใช่
ความดัน
เก็บ
ใช่
ไมเกรน
มาวันนี้นี่แหละผมจะมาลองกินใบกระท่อมครั้งแรกเขาไม่เรียกกินเขาเรียกเคี้ยว
อ่า เคี้ยวเคี้ยว
เคี้ยวใบกระท่อมอ่ะขั้นแรกเลยดีกว่าพี่บ่าวทำอย่างไร
รูด
รูดยังไงรูดยังไง
จับก้านแดงอ่ะพี่จื้อ
จับจับงี้นะเอ้ย <laughs> อันนี้แหละ
ไม่ไม่อ้าวนี่ไม่สู
ไม่อัน้นี้อันนี้แหละคือสำหรับน้องเนี่ยพี่บ่าวบอกเลยว่าอันนี้เหมาะสำหรับน้องว่าน้องเป็นคนคอแข็ง
พี่บ้าวไม่ได้คอแข้งกินท้อม
นี่นะ จับงี้นะแล้วก็รูด อ่า
อันนี้คือ perfect วะเนี่ย
ดี perfect มาก
โห
อันนี้คือแม่งโคตรเซียน
ไม่เหลือเศษเลย
รู้เลยว่าทำบ่อย
ใช่
ตาผม
อ่า
ทำให้ดู
อ่า
อุ้ยขาด
ขาดปลายขาดปลายไม่เป็นไรมือใหม่มือใหม่
ขาดปลายนี่คือไม่ไม่เก่ง
อ่าอ่ะโอเคเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ม้วนม้วน
ม้วนม้วนเลยเหรอ
อ่าม้วนเลยม้วนเลย
เอาละกูฉีกทุกวง
เอางี้เอางี้เอางี้
ฉีกวงการ YouTube ละกู
เอางี้ มันแบ่งครึ่งใช่ไหมเอาสักครึ่งเดียวก่อนจะได้ไม่หนักอ่า
<laughs> จะได้ไม่หนักด้วย
เอาครึ่งเดียว
ไอสัตว์ฉีกวงการแท้ๆเคี้ยวกระท่อมลง YouTube อะเอาดิเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงเราจะรีวิวแล้วก็อาการมันจะออกเร็วไหมอยากรู้อาการมันจะเป็นยังไงท
อ่า อาการ
ี่เขาเรียกว่ายัน
คือเอาให้แม่งให้พูดตรงนี้คือแบบพี่ก็ไม่เคยเคี้ยวและยันอ่ะ
อ๋อมันไม่ยันมันเป็นยา
เออ เป็นยา
มาเจียวทอม
เขียวทอม
มีชนแก้วด้วย
อ่าชนด้วยอ่ะ
สามสองหนึ่งไป
เคี้ยวแล้วก็เอาน้ำเข้าเอากลืนน้ำนะ
เคี้ยวไปได้อย่างไร แบบว่า
นี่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 
มันคมนี่ไม่บอก มันคมทำไมบอกน้องนี่
เคี้ยวแม่งขมชิบหายเลย
เออสิมันคม
เอาเหลือครึ่งหนึ่ง
มา
เอา
สู่ต่อนี่
มันเป็นไงวะ
มันคมนี่ไม่มีอะไรเลยนี่น้ำตาไหลน้ำตาไหลอะไรหมดแล้วนี่เออจะบอกก่อนมันได้กลิ่นมันไม่เออมันมันไม่เขียวเหมือน มันไทยยุ่งเด้ อาจจะทำอะไรก็ได้แล้วนี่ มันไม่มันไม่เขียวเหม็นเขียวมันไม่
เออ
มันเป็น feel เคยกินสะระแหน่แล้วมันเป็นกลิ่นสะระแหน่ไหมเออมันมันเป็นกลิ่นที่แบบ unique อะไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนใบอย่างอื่น
มันมีกลิ่นเฉพาะของมัน
ใช่ใช่กลิ่นเฉพาะแต่มันขมมาก
อืม ใช่
มาอีกสักอีกสักใบ เป็นอะไรเนี่ยกับยุงเนี่ยฮะปล่อยมันกัดไปก็ได้หรอพี่บ่าวเคยมีคนเอาไปตากแห้งแล้วยำดูดแบบกัญชาไหม
ไม่นะ
เอาแล้ว
ไม่อย่าเลยต้มไหลดีแล้ว
กดไลค์ให้ถึงห้าหมื่นไลค์เดี๋ยวจะมาเอาใบกระท่อมตากแห้งยำดูดแบบกัญชา
อ่า
อ่ามาอีกคำหนึ่งให้คนดูชื่นใจหน่อยว่าเราทำจริงนะมา
ใบกระท่อมนะ
สามสองหนึ่งไป
ไอ้เหี้ยทำไมวันนี้อันนี้มันเปรี้ยววะ
ไม่เปรี้ยวเลย
มันกินขมไม่ได้
โอ้ยติดวันนี้เอาไม่ออก
มันคือยาที่ครอบคลุมโลกเลย
ช่วยหลายๆอย่างนะ
ช่วยอะไรอ่าใช่
ลดน้ำตาลในเลือด พยายามแล้วนี่
โอ้ยขนลุก
เฮ้ยเฮียมันแบบแล้วลอง ลองนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวจะให้นิดเดียว ไม่เอาอาการแดงไอแลนด์ไม่ไหวนี่อีแลนด์จะตายนี่ให้ให้จักรแลนลองหน่อย
เฮ้ย อ่ะอ่ะ ลองดู
กินท่อมไหมจ้าที่รักจ้า ลองชิมดูนี่เป็นยาเชื่อใจฉันไหม
ไม่
ไม่เป็นไรต้องกินอยู่ดี
จริงเหรอ
เออแหละลองชิมดูจักรแลน
ไม่เคยกูไม่เคยเลยนะเว้ย
จักรแลนกินท่อมครั้งแรกมาจักรแลน
ไปเอาก็เอาวะ
ไหนลองดูลองดู
ลุย
กินแล้วนะทุกคน
ไป
เคี้ยวเคี้ยวไปเคี้ยวไป
เคี้ยวแล้ว
เออเคี้ยวแล้วก็เคี้ยวจนกว่าน้ำมันออกมาแล้วก็กลืนน้ำมันไป
หน้ามึงไม่เอาอ่าวเลยไวแลน
เออเออขมอ่ะ รู้ขมอ่ะ
อีแลนกินท่อม
กินทอมกินแล้วขยันทำงานได้ทั้งวันกินแล้วมีประโยชน์
รู้สึกยังไง
มันเฟื่อนเฟื่อนมันเฟื่อนเฟื่อนในปากอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออลิ้นตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยเฟื่อนขมแล้วก็พอกินน้ำลงไปมันก็ขมขม
เออ เออ
ขมตามติดคอเลย
เออ
แต่มันแห้งอ่ะรู้สึกเออมันแห้ง
มันแห้งใช่ คือปกติเขาจะนั่นแหละเคี้ยวแล้วก็หวนน้ำเขาเรียกหวนน้ำ
หัวน้ำ
อ่าเขาเรียกหวนน้ำ
เดี๋ยวจะบอกก่อนว่ามันเป็นมันเป็นยาเนาะ
มันเป็นยา
แล้วก็อย่าเอาไปใช้ในวิธีที่ผิดเมื่อกี้ไปศึกษามาแล้วศึกษามาผ่าน YouTube มาแล้วเขาบอกว่าเด็กเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดหรือว่าคนท้องเนี่ยไม่ควร
ไม่ควรคนท้องนี่ไม่ควรเลย
ไม่ควรแม้แต่เออให้มันกินเป็นยาให้มันพอดี
ใช่มันพอดี
กินในปริมาณที่เหมาะสม
อ่าเคี้ยวเพราะว่ามันเป็นยาเสพติดจริงๆเอ้ยไม่ใช่ยาเสพติดมัน
ใช่
ถ้า
ติดได้ถ้ากินทุกวันอ่ะ
ใช่
ใช่
เออถ้าเคี้ยวหรือว่าอะไรทุกวันมันติดได้
ใน
คือมันอาการอาการข้างเคียงเนี่ยพี่ก็เคยเห็นมากับกับพวกเพื่อนๆที่เคยรู้จักที่แบบเขาแบบติดท่อมติดติดน้ำกระท่อมเลยต้องกินทั้งวัน
อืมอืม อืม ถ้าหยุดกิน
ถ้าหยุดกินเนี่ยคือเขาจะปวดเมื่อยตามร่างกาย
ถ้าได้ติดแล้วใช่ปะ
อ่าใช่น้ำมูกน้ำตาไหล
เฮีย
อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าของเขาคือน้ำกระท่อมนะ
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าจากประสบการณ์ที่เห็นตาเนี่ยคือถ้าตาไม่ได้กินเนี่ยก็จะมีแบบปวดเมื่อยบ้างนิดๆหน่อยๆ
อ่
อ่า
มัน
า
ใช่
เป็นเอฟเฟกต์
มันเป็นเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆ
อ่าเหมือนมันอันนี้มันกินเมื่อสู้งานเหมือนแบบ
ใช่ กินเพื่อสู้งาน
อาจจะเพราะว่าพอมันสู้งานมากเราทำงานหนักเออมัน
มันเหนื่อย
อ่าใช่ใช่ใช่
หนักเกินที่ร่างกายเราจะรับไหวด้วย
อ่า
ประมาณนั้นประมาณนั้นวันนี้ก็มาลองกินท่อมครั้งแรกโชว์คนดูดูนะครับไม่ต้องไปทำตาม
อ่า
ครั้งแรก
หรอกบางทีมันก็เอาแค่มันพอดีแบบสมมติจะกินเป็นยาอ่านกินได้ทำได้
เออต้อง อืม อ่าใช่
แต่ถ้าใครจะใช้ก็ควรศึกษามัน
ใช่
อ่าศึก
อ่าศึกษาก่อนศึกษา
ก่อน
ศึกษาให้ดีก่อนค่อยมาใช้นะครับผม
ว่าอย่างอย่างประเทศญี่ปุ่นเลยเนี่ยคือเขาเอาไปทำเป็นแคปซูลเป็นยากันแล้วนะใช่
อ่า ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ากระท่อมมะโตะ กระท่อมมะโตะสเตรกิดาไซประมาณนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกันอย่าไปทำตามนะครับผมแต่ว่ามันก็ก็ดี
อ่า นี่คือกระท่อม ใช่ ก็ดี
เออ
ไปหาได้ใน Google เลยว่าวิธีที่จะเอากระท่อมเนี่ยมาต้มเพื่อที่จะเอาไปเป็นยาใช่
อ่าเดี๋ยวขอแสดงความยินดีกับสายกระท่อมทุกคนด้วยที่มันเสรีสักที
ใช่โอ้ขอบขอบคุณมาก
<laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสำหรับทุกคนเลยที่เคี้ยวหรือว่าการดื่มน้ำท่อมที่มันไม่ผิดนะนะไม่ใช่แบบไปผสมยาแก้องแก้ไอโอเคประมาณนี้แล้วกัน
อ่า อ่า อ่า
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องขงจื๊อด้วยนะครับมีเสื้อเทพจาบที่ขงจื๊อสโตร์มีแก้วเยติมีไฟแช็กขงจื๊อนะครับผมไม่ได้เอาของผมมาสักอย่างพี่พี่ได้ไปทุกอย่างนะแต่พี่ไม่เอามาสักอย่างโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากติดตามช่องทางส่วนตัวของพี่บูด้วยของผมด้วยแล้วก็ที่เราทำร่วมกันก็คือ
อ่า
เอ โอเคเจ
เอ โอเค เจ
ครับผมเป็นเพลงกับพี่อาร์ม
ใช่ อ่า
มีสามคนผมพี่บูกับพี่อาร์ม
ใช่
สามคนนะครับ เอ โอ เค เจ
spoil spoil ใช่ไหม
มีเพลงใหม่อีกหลายเพลงเลย
มีเพลงใหม่หลายเพลงและมีเพลงเกี่ยวกับอันนี้ด้วย
อ่า
ซึ่งคอนเซปต์นี้เนี่ยจำได้ว่าเจอน้องบ่าวครั้งแรกปุ๊บคือคุยไว้เลยว่าเอ้ยมีชื่อเพลงนี้อยู่
อ่าแต่งเพลงกันแล้วเรียบร้อยแล้วเหลืออัด mix แล้วก็รอไปติดตามกันใน
ช่วยหน่อย อ่า
เอ โอ เค เจ
รอฟัง
นะครับผมประมาณนี้แล้วกันขอให้ทุกคนนะมีความสุขในการดูคลิปของจื้อ
ใช่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเดี๋ยวรอดูไอเจมกินก่อน
โอ้โห
ต้อง
นะ
อ่ะต้องดู
พี่บ่าวขอก้านแดงๆหน่อยนะ
จัดไป
ให้น้องเจมหน่อย
เดี๋ยวหาให้
เอาแบบเต็มใบอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นตา
จริงเหรอ
ใช่
กล้องให้น้องเจมเองครับเหล้ายาไม่กินแล้วมาเคี้ยวน้ำท่อมแล้ววันนี้
เดี๋ยวพี่บ่าวเอารสชาติธรรมดาธรรมดาก็ได้
กัน
นั่นแหละ
โอ้โหแดงเลย
จะให้จะรูดเองไงพี่รูดให้
เออขอลองรูด
อ่านั่นแหละ
Perfect
โอ
เอ้ย้ขาดปลาย
ยขาด
ไหนบอกไม่เคย
เอ้าก็ไม่เคยไงเลยขาดอ่ะ
เออ
นี่ไม่ได้แสดงนะเอาแล้วนะ
เต็มปากเต็มคำ
อื้อหือ
เคี้ยวท่อมเคี้ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
มันแบบ
นี่วันหนึ่งนี่วันหนึ่งเจ๋นเจ๋นจะต้องเอาไปเป็นเครื่องเคียงกินกับข้าวเนี่ย
เคี้ยว เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกลืนน้ำไปกลืนน้ำลงไปอืด
เคี้ยวเลยอ่าเคี้ยวแล้วก็ดิด
อ่ะพอแล้ว
เฮ้ย
รีดน้ำ
อย่าอย่า
มันมันเปรี้ยวๆแล้วก็ขม
รีดน้ำ อ่าใช่อย่างนี้แหละ
เออ เคี้ยวไปกลืนน้ำลงไปเออ โคตรเข็นเลยอ่ะเข็นจัดเลยสัตว์
เห็น
หมดละหัวหมดละ
ยังยัง
อืม
ไหนอาปากอาปากดิ
อีก
แห้งอ่ะ
ยัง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 
ยังยัง
ยังเหรอ
ยังเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
ได้อีกได้อีกได้อีก
นี่กินออกเลยเนี่ยรู้นี่รู้เนี่ย
เออ
อ๋อ
ยังไง
โอ้โห
ไม่เดี๋ยวของเองต้องหวดน้ำเข้าไปหน่อยนึง
เออ หัวน้ำเหรอ
เออหวดน้ำสดน้ำเข้าไปหน่อยนึงแล้วก็เคี้ยว
เนี่ย
อ๋อในเยอะเกิน
อื้อหือ
เป็นไง
หวานเจี๊ยบเหรอ
อร่อยเลย
อร่อย
จริงปะเนี่ย
อืม
เฮ้ย
รอกินน้ำอ่ะ
เอ้ยไอเจมมึงเข้าเข้าสู่
ดูรีดรีดรีด
อุ้ยเซ็นเซ็น
เอ้ยไอ้เหี้ยมึงรีดน้ำได้ด้วยเหรอไอเจมมึง
เข็นเลย
โอ้โห
เก่งเกินไปแล้ว
ขงจื้อมึงโดนได้เจม
เออ
พอดื่มน้ำมันก็เหมือนกินผักอะไรสักอย่างมันไม่
เต็มปาก
นะ
ขมแล้ว
มันคือย้ายแหละ
เย้
แล้วผมต้องรู้สึกยังไงไหมเนี่ย
เดี๋ยวมึงจะลิ้นชาเหมือนแบบ
แล้วมันจะตื่นตัว
อืม
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออนี่เลย
โอ้คืนนี้ตัดคลิปยาวๆเลยดิ
เออ ไม่ใช่แหละไอ้เหี้ยเออคืนนี้มึงตัดคลิปยันปกตินอนกี่โมงนะ
เจ็ดโมง
โอ้พรุ่งพรุ่งนี้นอนเที่ยง
โอ้โหไม่ต้องหลับต้องนอนเลย
เออ
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งช่วย แค่อยากมีคนมาคุยกับเราถ้าหากไม่มีใครคุยกับเราก็ต้องเศร้าไป ก็ชวนคุยไม่เก่ง เปิดประ